ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่ละครับพอดีจะถ่ายคลิปไปสักหน่อย ครับสวัสดีครับนะครับพบกับเรานะครับช่อง ช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่ จุดเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงตั้งแต่เมื่อวานตอนมืดๆนะครับขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับก็มากันหลายเชือกด้วยกันนะครับ นี่ก็พ่อพายหนุ่มเสกนะครับ ตูรูให้ลูกสาวโซ่เฝ้าให้น้องโซ่ ครับ <laughs> นี่นะครับนี่ภูผา อยู่นู่นขวัญเมืองนะครับนน มองเห็นข้างๆก็คือทองแท้นะครับ ทางนู้นก็มองเห็นนู้นพลายป๋องนะครับ อันนี้อันนี้พลายอะไรเนาะนี่เนาะเดี๋ยวไปดูพลายนี้ก่อนครับ เอ่อ ตอนนี้ได้กี่เดือนแล้วเนาะนี่เนาะ ท้องใช่ไหมครับนี่
บอครับอ้วนเลยครับผม
อ้าวทำไมเหมือนท้องเถอะ
บอบอบ
ถ้าผู้ชายอ้วนเนี่ยเขาเรียกว่า โอ้ถ้าผู้ชายท้องใหญ่เขาเรียกอ้วนใช่ไหมแต่ถ้าผู้หญิงท้องใหญ่เขาเรียก
ครับผม มั่นครับผม
ม่าน
ครับ
เฮ้ย ทำไมมันไม่เหมือนกันคนเหมือนกันทำไมเรียกไม่เหมือนกัน เอ้า
คือ คนท้องอยู่
วันนั้นก็ท้องเหมือนกัน
ท้องแก่ครับผม
นี่นะ
ท้องแก่
เอ๊ะไม่สงสารรถเหรอเนี่ยขึ้นรถนี่ไม่สงสารรถเหรอ รถมันเล็กนิดเดียวไอ้ทุกคนนี่ ตอนนี้น้ำหนักเป็นยังไงลดไปเท่าไหร่แล้ว
ไม่ลดเลยครับผม พี่เตี๋ยเพิ่มไปหน้าครับผม
ฮะ โอ้ถามหน่อยเป็นยังไงลูกชายตั้งแต่ได้ยาดีไป
ครับ ครับก็ ใครแน่อยู่ครับผม
ดี ดีขึ้นกว่าเก่าไหม
ที่ถึงประมาณมาหนึ่งครับผม
หน่อยหนึ่งบ่ได้ให้กินต่อเนื่องดิ
บ่ครับผม
คือบ่ให้กิน
ก็ได้ให้กินดีหมู่บ้านนี่ครับผมให้กินดีหมู่บ้านนี่
เออ บ่บ่เคยเห็นอันออกว่าเดี๋ยวไปอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวไปอยู่โรงพยาบาลนะเดี๋ยวนี้ก็เลยว่าอยากถามว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าถ้ามันดีก็ ซอยบอกกันไปเรื่อยๆคนที่เป็นที่ได้รักษา ที่ได้หาย แล้วก็คนที่น่ะได้น้องสร้างมากอะคนก็จะได้บูชาดีกว่าเก่า
ครับ
อืม บอกต่อๆไปเด้อ
ครับผม
คันดีขึ้นก็บอกคันบ่ดีก็บอก นี่นะครับ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ทีมงานของเราก็ประมาณนี้แหละครับช่วงนี้ช่วงช่วงรอนะครับ ทั้งรอเฮทั้งรอเจ้าภาพนะครับ โอ้ เห็นแล้วสงสารรถเลยนะครับ วันนี้นะครับกำหนดการแห่ก็น่าจะประมาณบ่ายเนาะน่าจะประมาณบ่ายครับ อีกหน่อยก็จะไป เส้นไหว้นะครับเดี๋ยวพาเดินเล่นดูสักหน่อยเนาะ วันนี้นะครับน่าจะได้รับเกียรตินะครับอ่า เป็นองค์พ่อ พ่อกวนอู้นะครับ ขึ้นประดิษฐานบนพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ
ไปรีสอร์ทครับ
ฮะ โอ้ไปดูรูปใช่ไหมไปดูรูปไม่เป็นไรดูตามร้านอ่ะดูตามร้านที่เขาถ่ายนั่นแหละ ไปดูรูปอันนี้เขาจะไปดูรูปนะครับ ไปถ่ายรูปไว้เดี๋ยวจะไปดูรูปนะครับคนนี้ ควานแจ็คจะไปดูรูป ไม่รู้เราฟังชัดหรือว่าคนพูดไม่ชัดไม่รู้เด้อนี่ เขาจะไปดูรูปนะครับจะไปดูรูป นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับรถของทีมงานเราก็จอดอยู่นี่เต็ม นี่ รถน่าจะมากันยี่สิบคันได้แล้วมั้งนี่ แต่ช้างนี่ยี่สิบเอ็ดเชือกครับ นี่พลายป๋อง ครับ ผูกไว้กับรถติดรถช้างช้างงาต้อง ต้องฝึกต้องหัดให้ อยู่ติดรถให้ได้ <coughs> เพราะว่า เพราะว่าเวลาเรา ไปบางทีมันเป็นที่คับแคบเนาะ ก็อาจจะไม่มีที่ล่ามนะครับก็ต้องล่ามในรถ อันนี้พายทองแท้นะครับพายทองแท้ ชัยมงคลอยู่โน่นนะครับ <coughs> ทองแท้ ทองแท้ปีนี้งายาวแล้วครับนี่ มีที่ปลูกที่ล่าม กว้างขวางพอสมควรนะครับ ตะวันน้อยตะวันน้อย ซุปตา ซุปตาอ่า ดาวดวงใหม่นะครับนี่ ตะวันน้อย ใครเป็นคนจับ นี่นะ โอ้นี่ควาน คนที่ตกรถคนไหนกัน อีกคนหนึ่งดิ
อีกคนหนึ่งครับลุงคนไอเอาแม่คน
โอ้ หายดีแล้วมันปะ
ดีแล้วครับเห็นเอาไปเลี้ยงสร้างเลยแล้ว
อ๋อ ตะวันน้อย โอ้โหอาบโคลนเลยนะครับนี่อาบโคลนอย่างนี้ดีที่สุด ยุงก็กัดไม่ได้ สถานที่กว้างขวางนะครับเอองาน้อยงาน้อย ต้นกระเดานะครับต้นกระเดา ภาษาลาวเรียกต้นกระเดา แต่ว่าภาษาไทยเรียกต้นสะเดาเนาะ ลาวนี่เรียกต้นกระเดากระเดาพักกระเดา ชัยมงคลโอ้โหเนี่ยครับดูที่นี่ ดินยุบนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนี่ ดูที่ตรงนี้โอ้โหรอยติดเลยนะครับนี่ลงเยอะเลยติดโคลน ก็จะลำบากหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็ ฝนมันตกยาวนานด้วยนะครับ ตกยาวนานก็จะประมาณนี้เลย ชัยมงคล เดี๋ยวเดินดูอีกหลายๆเชือกนะครับ นี่ ที่พัก <coughs> ทีมงานใหญ่ทีมงานใหญ่ นี่นะครับมีที่พัก บริเวณกว้างขวาง แต่ว่ามันเนาะมันหน้าฝนมันก็ลำบากหน่อยๆ เขาทำอะไรกัน โอ้อาบน้ำ น้องอรไทย นี่นะครับ อ๋อฮะโอ้โหนี่นะครับแม่ถูให้ลูก
ลูกก็ผ้าครับ
โอ้ไม่ใช่แม่ถูให้ลูกพี่ถูให้ให้น้องบ่
ลูกก็ผ้า
โอ้ลูกกำพร้า
ครับ
พ่อแม่ยังหมด
ยัง
<laughs>
มี ลูกก็ผ้า เมเม
การกล้วยนะครับนี่
เดี๋ยวได้พอ
การกล้วยอันนี้พ่อป่ะนี่
ครับ
โอ้ดูหางนี่
พ่อหรอกครับผมเลี้ยง
เป็นพ่อบุญธรรม
พ่อทำ
พอเลี้ยงนี่แหละมันดียังดีเท่าพ่อเลี้ยงเนาะ พ่อซื้อบ่ได้เลี้ยงสู่พ่อพ่อเลี้ยงได้ที่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแกแจ็คเดี๋ยว เดี๋ยว มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียพ่อหมอผมมาอ่านนะผม
อาบแล้ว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  <laughs>
โอ้
โอ้ จ่าไปใช้แล้วจ่าด้วยแล้ว ครับสวัสดีครับ
ตะกี้นี่อ่านนะมามา ไปกินแล้วนะ
ไหนครับ
หัวเจ้าเนี่ย
ทางโน้นอยู่ข้างหน้า
มามาถึงก่อนเขาแล้วหนูเห็นว่าเมื่อวาน
มาถึงหลังเขา
ไปอาบน้ำ
น่าจะโดยเหรอ
อันที่นาอาบน้ำไป
อ่าบาบเราเต็มกระดอสีเลื่อม
ลูกทางไป
อืม
อาบละ เก่งคุณอาบน้ำแล้วนะเพราะมัน
นี่นะครับ
หมูเขาได้มัน
ปอยใจจีจีละให้ดึงตะกุยเดินปอยจี
ไปกำลังสีเซลของเขาเอง
นี่พลายงาม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ตะกี้นี่นะ
ดูแต่ไลฟ์เนาะมาเห็นตัวจริงกันแล้วนี่
<laughs> ครับนี่นี่ เอฟ ซี นะครับมาเยี่ยมบ้านอยู่ไกลไหมครับนี่
เอานี่นะคะอยู่อัยการนี่ค่ะข้าง
โอ้อยู่แถวๆนี้เองครับ เอฟ ซี เพชรบูรณ์โอ้ ตรงนี้
ราคาสีแดง
ข้ามรั้วอยู่แล้วค่ะ
ว่าแต่ฝรั่งตัวนั้น ว่าแต่ฝรั่งหรือญี่ปุ่นยังเขาไปถ่ายทางโอ้ย
นี่พลายงาม เป๊ปซี่อยู่นู่นครับเป๊ปซี่อยู่ทางไหนเนาะเป๊ปซี่อยู่นู่นหรือเปล่า นะครับเป๊ปซี่อยู่นู่น
ในไอ้พวกพาง่ายไอ้ไปจำที่
วันนี้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเชือกนะครับทั้งเล็กใหญ่ เอฟ ซี ท่านใดมาก็ถือว่าคุ้มเลยเพราะว่าหลายเชือกมาก ทีมงานก็จะประมาณนี้แหละครับ
ยังเคยทำไม่คูเราเมื่อคืนนี่ เออแล้ว อยู่ไปอยู่ในใจเราตอนเต็มเลย
ดูนะครับนี่ความน่ารักของน้อง
ค่ะทุกนาที
นี่เห็นไหม
โอ้กำลังมาสิลอกว่าถ้าถ้าอยากเบิ่งสร้างให้มาอยู่นี้ มันนี่นะ
เออถ้าอยากเบิ่งกันนั่น
อยากเบิ่งสร้างอยากเบิ่งสร้าง
ถ้าอยากเบิ่งกันนั่น
นั่นเห็นบอกลูกสาวก็บอกให้ออกหน้ากล้องร้านร้านไผ่ด้วยนี่ ร้านไผ่
รัดไทยมันหูจัก
จักแล้วปูจักพ่อใหญ่ไม่ใหญ่เลยดิ
ปูทวดแล้วนี่
ปูจักปูทางไหนปูบอกปูได้แต่พ่อยังไม่ปูได้
แล้ว
ได้ไอ้น้องได้น้องคนไหน น้องน้อง ปูเซลลินได้นี่เซลลิน
ต้องแซวเลยเนาะเอา
อีหลีก็ได้มันอีหลีเลยก็ได้ได้ได้มามามา ไปดิ มันแล้วเลย
นี่ครับความน่ารักนะครับ เขาเคยอยู่ด้วยกันโอ้แย่งแย่งอีกแล้วแย่งอีกแล้ว
ขอเองก็ได้ผมขอ ขอแต่ง แต่ง โอเคเลยโอเคเลยว่าอะไรวะอะไรวะ
หายไปไข่ไปแล้วยังมีตาเลย
ความน่ารักนะครับน่ารักมากน่ารักมากมายเลยนะครับ
โอ้ฝ่าเพชรฝ่าเร็วนะ
ทั้งตันเคยปูเคยยาว ปูสัญญาณ
ระวังเด้อระวังเขา
เฮ้ยเมียมาต้อยเมียมา
เคยเคยปูเคยยาวอยู่ไหน ปูปูมีเงินบ่สัน
ปูญาบ่ฮู้จักปูจักญาเฮ็ดจังไดปูญาไปหาสิได้กินข้าวเนาะเฮ็ดจังไดสิได้จ้าด้วย
เวน ปูยาคนเดียวปูปูขอเนี่ยนะจากคุณนี้ ไม่ไม่ใช่
นี่ครับน่ารักนะครับน่ารักมากมาย
พูดละห้าร้อยห้าร้อยที่เหลือ ต่อไปกับสินรบขึ้นคนรบ
นี่เห็นไหม
ดมยาสูบยาซอง สาผมเป็นน้ำโดนโดนเด้อ มันจะสิละ อันนี้แม่นะครับที่ ดูไลฟ์อยู่ถ้าใครอยากจะขัดตัวเดี๋ยว ขัดให้ก็ได้
<laughs> ทำได้ทุกอย่าง
ไม่แต่งกันไหนเนี่ย เอาช่วย
อืมครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งผมในแม่แม่
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับแล้วก็ กดแชร์ให้กำลังใจนะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกช่องพลายหนุ่มเสกแล้วก็ทางเพจ พาตุลวนพลายหนุ่มเสกนะครับทางต่อต่อก็เหมาซับมากทาง YouTube นะครับก็เหมาซับมากนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอให้กุศลผลบุญนะครับคุณงามความดี หนุนนำให้ทุกท่านพร้อมครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีความสุขกายสบายใจนะครับ อ่ะปลอดโรคปลอดภัยมีทรัพย์รับโชคนะครับขอให้เฮงตลอดปีขอให้ดวงดีตลอดไปครับผมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วช่วยกันถูคนละทีนะครับขอบคุณมากมายครับผม
นอนลงไหม นอนนอนที่ดังไหม นอนลงนอนลง
นี่นี่นี่นะครับโอ้ให้ดูก่อนก่อนก่อนจบนะครับให้ดูก่อนจบ ดูเอาครับดูเอา นี่ช้างมีลูกด้วยนะครับนี่ช้างงามีลูกด้วย งาใหญ่อยู่ด้วยเนาะกล้วยเนาะ งาใหญ่เยอะอวบปันนี่
พอ จังไงบ่ใช่กับผมเหมือนกันอยู่
ไง ไอ้
ตามที่เห็น
ใหญ่ใหญ่
ป่าผมแซวพ่อเหมาครับผม
เออ
ผมแซวพ่อใหญ่ แต่ว่างาใหญ่หรือเปล่าผมก็เลยบอกพ่อว่า
ใหญ่หลายใหญ่หลาย เออ
ตามที่เห็น
ใหญ่อยู่โค่นโค่นใหญ่ดีไหม
แล้วก็
โค่นใหญ่ต้องใหญ่แน่นอน ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับผมบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับผม